สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยก่อนนะครับที่ทำคลิปออกมาในช้ามากๆเลยนะครับพอดีติดธุระเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่แต่ตอนนี้เคลียร์แล้วต่อไปก็น่าจะได้ทำคลิปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีนะครับ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับ7ราศีที่เหลืออยู่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ราศีก็คือราศีเมษราศีพฤษภราศีมิถุนกรกฎสิงห์ตุลและก็ราศีกุมนะครับในคลิปนี้จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภอย่างเดียวเท่านั้นนะครับให้กับราศีที่เหลือนี้นะครับไม่ได้มีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่านี่ก็เวลาเหลืออีกอยู่3วันก็จะถึงวันที่16แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องของดวงชะตาของคนราศีทั้ง7ราศีฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ID Line Fanpage Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบ Exclusive ก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับราศีเมษก่อนดูซิว่าในงวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีเมษดวงชะตาจะเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภหรือไม่อย่างไรนะครับมาว่ากันเลย ท่านที่เกิดในราศีเมษงวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยเจ้าชะตาเองเนี่ยไม่มีโชคแต่ว่าหากต้องการอยากจะเสี่ยงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ให้อาศัยดวงของบุตรหลานบริวารที่เป็นผู้หญิงผิวขาวนะครับอายุไม่เกิน7ขวบให้เป็นคนหยิบจับให้จึงจะมีโชคมีลาภ แล้วสถานที่ซื้อก็คือซื้อบริเวณวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำลำคลองหรือซื้อกับแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำอย่างท่าน้ำนนท์อย่างนี้ท่าราชวงศ์อย่างนี้ท่าเรือข้ามฟากแต่ควรให้ลูกหลานบริวารที่เป็นผู้หญิง อายุไม่เกิน7ขวบหยิบจับให้จึงจะดีที่สุดแล้ววันเวลาที่เหมาะสมก็คือวันที่15วันที่16มีอยู่ด้วยกัน2วันนะครับ แล้วเลขนำโชคของคนราศีเมษในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ก็คือเลข6กับเลข7มีอยู่ด้วยกัน2ตัวเท่านั้นนะครับอันนี้คือดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีเมษกับการเสี่ยงโชคในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับคราวนี้มาต่อกันกับราศีที่2ก็คือราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่14พฤษภาคมถึงวันที่13มิถุนายนนะครับมาดูกันซิว่าคนราศีพฤษภเนี่ยเป็นอย่างไรจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงไหมในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ ท่านที่เกิดราศีพฤษภถือว่าดวงดีครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรทีเดียว หากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ชาวราศีพฤษภนะครับให้ซื้อหวยกับผู้ชายผิวเนื้อดำแดงอายุไม่เกิน50ปี นะครับรูปร่าง ดูเหมือนสันทัดนะครับแต่ไม่ได้เตี้ยเขาเรียกว่าสันทัดแต่สูงนิดหน่อยไม่เกิน165เซนนะครับลักษณะคือจะเป็นคนที่ดูเหมือนอมยิ้มอยู่ตลอดเวลาหรือว่ามีใบหน้าที่เปื้อนยิ้มเป็นผู้ชายที่ดูดีนะครับซื้อกับคนที่มาจากทางทิศเหนือจะดลส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดโชคลาภของคนราศีพฤษภงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้เลขนำโชคของคนราศีพฤษภก็คือเลข1กับเลข7ครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภก็ลองเสี่ยงดูนะครับ ว่าสถานที่ที่เหมาะสมในการเสี่ยงโชคของคนราศีพฤษภคือสถานที่ตรงไหนก็คือหน้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็บริเวณร้านขายยานะครับหรือว่าร้านเภสัชกรทั่วไปรวมถึงหน้าสถานีอนามัยหน้า เหล่าที่รักษาคนไข้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกอะไรต่างๆคนราศีเมษสามารถที่จะเสี่ยงโชคบริเวณตรงจุดนั้นได้เลยนะครับและวันที่เหมาะสมที่สุดก็คือวันที่14วันที่15 2 วันนะครับเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเวลาเย็นก็คือ 17 นาฬิกาเป็นเวลาที่เหมาะสม ของคนที่เกิดในราศีพฤษภในวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ มาต่อกันกับราศีที่3ก็คือราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่14มิถุนายนถึงวันที่14กรกฎาคมมาดูซิว่าคนราศีมิถุนเนี่ยวันที่16พฤศจิกายนมีโชคมีลาภหรือไม่อย่างไร ราศีมิถุนงวดวันที่16พฤศจิกายนดวงการเสี่ยงโชคมีค่อนข้างที่จะน้อยค่อนข้างติดขัดมากกว่า แต่อยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่จริงๆคนราศีมิถุนให้ทำแบบนี้นะครับก็คือ การไปทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการก่อนหรือไม่ก็ทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาก่อน จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่บ้างแล้วถ้าถามผมว่าเหมาะแก่การเสี่ยงโชคตรงไหนสถานที่แห่งใดก็คือวัดวาอารามหรือสถานที่ที่เราไปทำบุญนั่นเลย สามารถเสี่ยงโชคได้เลยแล้วคนที่เป็นดาวคู่มิตรคือบันดอกหรือพวกกระเทยหรือคนที่มีสองเพศในร่างเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทอมก็ได้ ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายก็ได้คนราศีมิถุนให้เสี่ยงโชคกับคนลักษณะแบบนี้ดวงจึงจะมีโอกาสดีๆนะครับแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาถามว่ามากน้อยแค่ไหนก็ต้องบอกว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเจ้าชะตาเองก็ยังไม่ได้มีโชคลาภสักเท่าไหร่นักนะครับส่วนเลขนำโชคของคนราศีมิถุนก็คือเลข3เลข9แล้วก็เลข6มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะคราวนี้มาต่อกันกับราศีที่4ก็คือราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมถึงวันที่16สิงหาคมมาดูซิว่าวันที่16พฤศจิกายนคนราศีกรกฎดวงชะตาเป็นอย่างไรจะมีโชคมีลาภบ้างไหม ท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยดีใจด้วยนะครับดวงของคุณเหมือนกับคนที่เกิดในราศีพฤษภก็คือมีโชคบ้างพอสมควร แต่งวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวนะครับอายุไม่เกิน40ปี ที่มาจากทางทิศตะวันออกนะครับเลขนำโชคก็คือเลข18หรือว่า18นั่นเองชาวราศีกรกฎลองเสี่ยงโชคกับผู้หญิงลักษณะแบบนี้ดูแล้วมาจากทางทิศตะวันออกเป็นขาจรนะครับผิวขาวนิดนึงนะเป็นเลข18นะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสถานที่เหมาะสมในการเสี่ยงโชคก็คือ1บริเวณหน้าแบงค์หน้าธนาคารหรือบริเวณตลาดนัดหรือว่าจะเป็นบริเวณตลาดเย็นตลาดเช้าก็ได้คนราศีกรกฎให้เสี่ยงโชคแบบนี้สถานที่ตรงนี้จะส่งผลดลบันดาลในเรื่องของโชคลาภการเงินพอสมควรทีเดียว แล้วก็ถามผมว่าคนราศีกรกฎอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาหน่อยเพื่อที่จะให้โชคลาภมันมีมากขึ้นเนี่ยควรทำบุญแบบไหนอย่างไร ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะครับบุญที่เสริมดวงให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับมูลนิธิแม่และเด็กคนราศีกรกฎให้ทำบุญประเภทนี้จึงจะดลบันดาลส่งผลให้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของโชคลาภงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับคราวนี้มาว่ากันกับราศีที่5ก็คือราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17สิงหาคมถึงวันที่16กันยายนมาดูซิว่าชาวราศีสิงห์มีโชคมีลาภในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ไหม ท่านที่เกิดในราศีสิงห์งวดวันที่16พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงการเสี่ยงหรือว่าการพนันขันต่อทุกแขนงจะดีที่สุดเพราะว่าดวงชะตายังไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่ เวลาซื้อเนี่ยไม่ถูกไม่พอนะแถมยังจะมีปัญหาทะเลาะกับคนรอบข้างโดยเฉพาะกับภรรยาสามีที่อยู่ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะหรือว่าการจะต้องมีปากมีเสียงกันเนี่ยวันที่16พฤศจิกายนชาวราศีสิงห์ งดการเสี่ยงโชคสักงวดก่อนไม่เป็นไรครับเพราะว่าดวงเรายังไม่พร้อมนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า คนราศีสิงห์เนี่ยยังไงก็ตามขอสักหน่อยใบสองใบก็ดีพอหอมปากหอมคอให้มีโอกาสได้ลุ้นเนี่ยควรจะทำบุญแบบไหนอย่างไรเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเองท่านที่เกิดในราศีสิงห์ให้ทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการหรือ ให้ทำบุญเกี่ยวกับสื่อธรรมะหรือว่าหนังสือธรรมะบริจาคให้กับวัดวารามก่อนไม่รู้จะทันไหมเพราะวันนี้ก็วันที่14แล้วนะครับหากแม้คนราศีสิงห์อยากมีโชคมีลาภก็ให้ทำบุญแบบนี้ก่อนแล้วสถานที่เหมาะสมในการเสี่ยงโชค ของท่านที่เกิดราศีสิงห์ว่าวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยเป็นอย่างไรสถานที่เสี่ยงโชคเนี่ยก็คือ เป็นวัดวาอารามเก่าๆหรือโบราณสถานแหล่งประวัติศาสตร์ที่เราเดินทางไปทำบุญหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวมานะครับลองเสี่ยงโชคกับตรงนั้นดูแต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าคนราศีสิงห์ในงวดนี้ดวงยังไม่เปิดสักเท่าไหร่ หากจะเสี่ยงโชคจริงๆเนี่ยลองไปอิงของคนราศีกรกฎดูก็จะดีที่สุดหรือไม่ก็ไปรอเลข นำโชคในช่วงปลายคลิปหรือว่าท้ายๆคลิปนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วราศีสิงห์โชคยังไม่มีจึงยังไม่ควรที่จะเสี่ยงด้วยประการทั้งปวงนะครับเป็นแบบนี้มาต่อกันกับราศีที่6ก็คือราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17ตุลาคมถึงวันที่15พฤษภาคม มาดูซิว่าวันที่16พฤศจิกายนคนราศีตุลจะมีโชคจากการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดนี้หรือไม่อย่างไร ท่านที่เกิดในราศีตุลมีโชคจากยวดยานพาหนะที่ใช้อยู่รถราที่เราใช้หรือว่าที่เราขับอยู่ยิ่งถ้าสมมติขับไปไหนมาไหนแล้วไปประสบอุบัติเหตุโดยเฉพาะในช่วงวันที่12 13ที่ผ่านมา ลองเอาทั้งเลขรถเราแล้วก็เลขรถของคู่กรณีมาเสี่ยงโชคดูจะมีโอกาสดีๆอยู่ครับนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำบุญสุนทานเพื่อที่จะเสริมดวงเสริมบารมีของตัวเองของคนราศีตุลให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายพวกปัจจัยซื้อเวชภัณฑ์เกี่ยวกับยารักษาโรคหรือแม้กระทั่งรถวีลแชร์ให้กับผู้ป่วยติดเตียง หรือเตียงเข็นคนป่วยก็ได้หรือแม้กระทั่งการที่เราจะบริจาคปัจจัยเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นปอตึกตึงหรือว่าไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่ก็สามารถที่จะทำบุญได้เลยจะส่งผลให้เรื่องของโชคลาภงวดวันที่16พฤศจิกายนเนี่ยถือว่าโดดเด่นพอสมควรอันนี้เป็นบุญที่คนราศีตุลพึงกระทำจะส่งผลดลบันดาลให้งวดวันที่16เนี่ยมีเรื่องราวดีๆปรากฏขึ้นมาและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับเลขนำโชคของคนราศีตุลก็คือเลขจากทะเบียนรถของเราเอง ยิ่งถ้าใครที่มีรถสีเทาดำหรือสีดำหรือสีขาวหรือบอลทองบอลเงินอันนี้ถือว่าโดดเด่นเลขนำโชคของคนราศีตุลงวดวันที่16พฤศจิกายนคือ เลข3เลข2แล้วก็เลข4นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัว2 3 4เลยนะครับเป็นแบบนี้ คราวนี้มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่12มีนาคมนะครับดูซิว่าคนราศีกุมมีโชคไหมงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ท่านที่เกิดราศีกุมนี่ต้องบอกว่าเป็นดวงใหญ่ที่จะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ใครที่เพิ่งออกรถมา ช่วงระหว่างวันที่6 7 8 9 10ที่ผ่านมาทะเบียนรถป้ายแดงของคุณมีแนวโน้มที่จะให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นดีใจกับคนราศีตุลด้วยนะครับเลขนำโชคของคนราศีตุลก็คือเลข7เลข6แล้วก็เลข2นะครับ7 6 2บุญเสริมดวงชะตาของคนราศีกุมงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับส่งผลดลบันดาลมากๆก็คือ การเดินทางไปกราบสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศหรือวัดสมานรัตนารามโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ไปแล้วทำบุญไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานไม่ว่าจะเป็นการทำบุญบริจาคปัจจัยสร้างถาวรวัตถุให้กับวัดบารามจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีกุมประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในเรื่องของโชคลาภทั้งการงานด้วยโดยรวมแล้วต้องบอกว่าคนราศีกุมมีโชคค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าทั้งหมด7ราศีที่ผมนำไปใครเกิดราศีกุมในวันที่16พฤศจิกายนนี้เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคแต่จะมากหรือน้อยทั้งหมดขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งทานศีลภาวนาจะเป็นบาทแรกในการที่จะนำมาซึ่งเรื่องของโชคลาภทางการเงินแต่ทั้งหมด เราอย่าหวังในเรื่องของโชคลาภมากเกินไปจงทำบุญด้วยปรารถนาในบุญที่จะได้รับและที่สำคัญที่สุดเป็นคนมีจิตใจอบอ้อมอารีและบุญกุศลจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จใน7ราศีที่เหลืออยู่นี้ทุกๆราศีเลยนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันหมด หลังจากที่7ราศีผ่านพ้นไปคราวนี้เรามาว่ากันว่าวันที่16พฤศจิกายน2564เลขที่พอจะมีโอกาสมา เลขนำโชคเลขที่เกิดขึ้นจากเลขศาสตร์ที่ผมร่ำเรียนมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันว่า วันที่16พฤศจิกายน2564เลขที่มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าส่งผลให้คนที่ทุกๆราศีมีโอกาสดีคือเลขอะไรบ้างนะครับมาว่ากันเลยนะครับ เอาละครับมาดูกันเลขนำโชคของคนทั้งหมด12ราศีงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ก็คือเลข7เลข3เลข2เลข4เลข8แล้วก็เลข0มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ตัวนะครับ7 3 2 4 8 0ลองดูว่าเป็นเลขที่ตรงใจกับหลายๆท่านที่จะซื้ออยู่หรือไม่อย่างไรแต่ต้องบอกก่อนว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะผมทำนายดวงชะตาผ่านทางหน้าไพ่อิงในเรื่องของดวงดาวแล้วก็เลขศาสตร์เป็นหลัก อาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เอาละครับในคลิปทำนายดวงชะตาให้กับอีก7ราศีสุดท้ายที่เหลือประจำวันที่16พฤศจิกายน 2564กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีประจำปี 2565 ในช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นราศีอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากขอให้มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในทุกๆราศีที่ผมทำออกไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ